จระเข้มันกำลังผสมพันธุ์ในธรรมชาติอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีอาการส่งเสียงขู่ส่งเสียงร้อง
อ๋อขออนุบาล อันนี้มันมันปรับสภาพได้ดีมากเลยเนาะที่เรื่องเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็
ใช่ก็คือทุกคนเข้าใจต้องเข้าใจนะว่าเรามาทำกิจกรรมในเขตรักษาพืชพันธุ์
อืม
มาว่าเฮ้ยในบ้านเรามีการฟื้นฟูมีการอนุรักษ์นะ ต่างต่างประเทศมันโจมตีบอกสินค้าไทย เราผลิตจระเข้เก่งที่สุดนะแต่ว่าเราโดนโจมตีเรื่องของการอนุรักษ์ลาวเขมร
อืม
เอ่ออินโดนีเซีย เวียดนาม อ่าเดินสง่ามาก
โอ้โห มันจะไม่หิวเหรอคะพี่อย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ อีกวันสองวัน อ่านอนนอนนอน
โอ้โห ดูเดินสวยมากอะ
อ่าเดินงามงามงาม
อ๋อมันเป็นช่วงติดสัตว์เนี่ยพี่พี่เราเรามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนี้เราระบุได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ที่เราเช็คอ่ะมันตัวผู้สามตัวเมียห้าชุดนี้นะครับ
ถ้ามันอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันจะผสมพันธุ์กันเองได้ไหมคะพี่
ก็ในบ่อเรามันก็ผสมกันเองแต่เพียงแต่ตรงนี้ที่มันแคบ
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันจระเข้ต้องผสมพันธุ์ในน้ำ
อ๋อ
ไม่ได้ผสมพันธุ์บนบก อย่างว่าชาวบ้านเขากลัว
เขายิ่งกลัวหนักที่บอกจะมาปล่อยบึง <laughs> ที่บึงเราเนี่ยแบบเก่งนะเรื่องจระเข้อะ
แล้วก็ เราพอพอมีคนที่เขามีความรู้ไง
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นเป็นอะไรที่ไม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 ่ค่อย